เอ่อก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเนาะอันนี้เนาะตรงนี้นะอ่าทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยเนาะก็อย่างแรกนะครับเข้า Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับอ่ะเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปเลย อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านให้กรอกนะครับ ก็ทำการกรอกให้เรียบร้อยเนาะสำหรับคนมีแล้วเนาะถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับอ่า สมัครสมาชิกนะครับ ก็มีชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านนะครับอ่าถ้ากรอกครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้เนาะอ่าแล้วก็สมัครสมาชิกไปได้เลยอ่าพอสมัครแล้วนะครับ ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันเลยนะครับ อ่า เข้ามาแล้วครับ นี่ก็เว็บไซต์หน้าหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ อันนี้เนาะก็ให้เลื่อนลงมานะครับ เจอคำว่าหมวดหมู่นะครับ ก็หมวดหมู่ก็จะมีสี่แพลตฟอร์มหลักๆนะครับ มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับอ่าแล้วก็มีหมวดหมวดหมู่อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ให้เลือกดูกันได้เลยเนาะการนี้ผมก็จะมาเลือกอ่าเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับเนาะอันนี้แบบใหม่เลยนะอ่า การบริการนะครับ ก็จะมีเลือกหลายนาทีเลยนะครับ ก็เลือกดูได้เลยเนาะสิบห้า นาทีขั้นต่ำนะครับ สามร้อยหกสิบ นาที คือสูงสุดเนาะอันนี้ก็ผมเลือก สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้เนาะอ่าลิงก์นะครับลิงก์ก็คือลิงก์ไลฟ์สดนั่นแหละครับของ TikTok เนาะเดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์ของเขาแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ กดไปที่อ่าไลฟ์สดนั้นนะครับ แล้วก็ก๊อปลิงก์ด้านบนเลยเนาะ แล้วกดวางเลย อ่ะพอวางแล้วนะครับอ่าดูหัวข้อปริมาณนะครับ <coughs> อ่ะผมลืมไปนะครับว่า มันต้องอ่านคำอธิบายก่อนนะครับ ตรงนี้นะผมขออภัยจริงๆเนาะก็อ่านคำอธิบายเรียบร้อยด้วยนะครับ ถ้าเลือกบริการเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้อ่าแล้วมาตรงหัวข้อลิงก์ถึงจะก๊อปลิงก์ลงวางเนาะอ่า แล้วก็ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ คนนะครับ สูงสุดแสนหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวผมจะปั๊มขั้นต่ำแล้วกันนะครับอ่า อ่าผมปั๊มหนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับอ่า หนึ่งร้อยคนดูนะครับ บริการนะครับ สี่จุดสี่ศูนย์ เนาะก็เฉลี่ยประมาณ ห้า บาทเนาะถูกมากๆเลยเนาะหนึ่งร้อยคนนะอ่าอันนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปดูไลฟ์สดก่อนเขาจะหนีหรือยังเนาะยังเนาะอันนี้อ่ะก็สั่งซื้อแล้วนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะอันนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับอ่าทำการรอนะครับไลฟ์สดขึ้นได้เลยเสร็จแล้วเนาะอันนี้เนาะอ่าระหว่างรอนะครับผมพาทัวร์เว็บไซต์ก่อนเนาะประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีใส่รหัสออเดอร์นะครับ สถานะนะครับรอการดำเนินการอยู่นะครับ ที่เหลืออยู่หนึ่งร้อยเนาะก็คือปริมาณที่เราใส่ไปแล้วก็มีการบริการบอกนะครับอ่าต่างๆนะครับอ่าก็เป็นการดูประวัติการสั่งซื้อย้อนหลังเนาะก็ไม่มีอะไรมากอ่าบริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางด้วยกันเลย ก็มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับคริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับเดี๋ยวผมสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูเลยนะครับอ่ากรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ กดเติมเงิน อ่าหน้าต่างสแกนก็ขึ้นมาแล้วนะครับอ่าให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของท่านก็จะเด้งมาด้านขวาบนตรงนี้นะครับให้ทำการรอ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะตรงนี้เนาะอ่าพอได้เงินแล้วนะครับ ไปดูการบริการต่อได้เลย การบริการนะครับก็จะมีต่างๆนะครับ ให้เลือกอ่านกันได้เลยนะ ถูกใจอันไหนนะครับ กดดูรายละเอียดด้านขวามืออ่าให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กดาวไว้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าอยากกลับมาใช้อีกเนาะอันนี้เนาะดีมากๆเลยอ่ะแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ เป็นติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ อันนี้เนาะติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงทาง ไลน์นะครับ ไลน์ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะอันนี้อ่าไม่ว่าจะเป็นสอบถามเรื่องอ่าเติมเงินยังไม่เข้าหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับสามารถสอบถามได้เลยเนาะถ้าไม่สะดวกทางไลน์ก็มีอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับกดตัวช่วยเหลือตรงนี้เนาะก็เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะช่วยเพื่อนๆอยู่นะครับ ก็ให้พิมพ์หัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้กดส่งตัวได้เลยนะครับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเติมเงินไม่เข้านะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรืออะไรต่างๆนานาก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะตรงนี้อ่ะหัวข้อต่อไปนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ให้ copy link ของคุณแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำก็จะได้ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะ ก็ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆเนาะอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปดูไลฟ์สดก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้วเนาะตอนนี้เนาะอ่ะก็ตอนนี้คนดูก็เพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เนาะก็รวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับ อันนี้เร็วมากๆเลยถ้าเป็นปั๊มคนดูไลฟ์สดเนาะอันนี้อ่ะถ้าใครชอบนะครับอ่ายอดขึ้นไว้นะครับ หรือว่าจะใช้บริการต่างๆนะครับ ในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับมีบริการอื่นๆอีกนะ ไปใช้กันได้นะเพื่อนๆถ้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ